อาโพดแม่ไปหาเก็บของแม่พรมานี่แม่ไปดูเบิ่งอันนี้
พี่น้อง อ่อมอีปูทุกคน เคยกินบ่จ้าอ่อมอีปูใส่ไอ้บักกอเฮิมทุกคน นี่แหละพี่น้องอยู่ชนบทเฮาก็หากินแบบนี้แหละพี่น้องบ่ต้องได้เสียเงินพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งเดี๋ยวข้อยสิเทมันปูเด้อพี่น้องข้อยสิเทมันปูทุกคนนี่คือมันปูเด้อพี่น้องนี่เบิ่งเดี๋ยวมันก็สิมันมันสินั่นแตกมันเด้อพี่น้อง
มามานี่ย่าเอาให้เร็วๆมาอันนี้ย่าล้างให้แล้วมาเร็วๆย่าอัดคลิปก่อนเดี๋ยวย่ามีเวลาลงคลิปย่าเข้างาน
มันปูทุกคน เบิ่งเป็นตากินบ่พี่น้องอุ้ยมันปูเหลืองอ๋อยเลยพี่ทุกคนนี่แหละพี่น้องแลงมาก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่หลานกินพี่น้องอู้พี่น้อง ขนมจีนก็ยังยังดูพี่น้องเบิ่งอู้อยู่เอทางไอ้อยู่ในเมืองพี่น้องคือสิแบบเห็นคลิปนี้คือสิอยากแม่นบ่พี่น้องข้อยแต่ก่อนนั้นอู้ยข้อยอยู่ในเมืองข้อยอยากแบบนี้แหละพี่น้องข้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องข้อยก็อยาก มันหากินยากแม่นบ่พี่น้องเดี๋ยวอำพรสิใส่ผักกะแยงทุกคนเดี๋ยวผักกะแยงใส่สักพักก็ใส่ผักกะแยงลงไปอู้หอมผักกะแยงพี่น้องเบิ่งหอมผักกะแยงคักพี่น้องโอเคพี่น้องคะส่ำนี้ล่ะจ้า